เมืองปันสุขและเมืองไฉไล ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ที่มีระบบจัดการออนไลน์แบบศูนย์บริการด้วยตนเอง Feels ค่ายมือถือน้องใหม่ ขยายครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดกับธุรกิจให้บริการโทรคมนาคม และธุรกิจด้านอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงโครงการสร้างเมืองปันสุขเพื่อเป็นศูนย์รวมธุรกิจที่หลากหลายด้านเข้าด้วยกัน เพื่อต่อยอดเป้าหมายในธุรกิจเพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับคนไทย ด้วยการสร้างเมืองไฉไลที่จะเป็นออนไลน์แพลตฟอร์ม แถมงานนี้คุณเริงฤดี ลักษณะหุต ประธานบริษัท เค โฟร์ คอมมูนิเคชั่น จำกัด ได้จัดงานประกาศความยิ่งใหญ่ เมืองปันสุข เมืองไฉไล Be the Leader Be the Future ให้ชาวโลกได้รู้ถึงธุรกิจใหม่บนโลกออนไลน์ พร้อมกับดึงสมปอง นครไธสง อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังมาร่วมสร้างสีสัน ทั้งร้องทั้งเต้นภายในงานอย่างสนุกสนาน
ค่ะ เมืองปันสุขนะคะเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เป็นตลาดออนไลน์สำหรับผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ โดยเราเนี่ยมี พันธมิตรนะคะก็คือเป็นสัญญาณโทรศัพท์ค่ายมือถือสายเลือดไทยชื่อว่า Feels นะคะที่ถือว่าเป็น backbone ในการทำการตลาดออนไลน์นะคะก็มาร่วมด้วยนะคะดังนั้นเราเป็นศูนย์บริการของสัญญาณ Feels ด้วยนะคะของค่าย Feels ค่ายมือถือสายเลือดไทยและยังเป็นตลาดออนไลน์สำหรับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ที่ต้องการขายสินค้าออนไลน์ เอาสินค้ามาวางขายก็ได้หรือจะนำสินค้าของแพลตฟอร์มนะคะของพันธมิตรไปขายก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องลงทุนฟรีค่ะ
ครับครับก็เขินๆฮะไม่ได้ร้องนานนะครับก็จริงๆก็จะเข้าเข้าทางเรื่อง Feels มากเลยนะครับเพราะว่ากำลังจะมีออนไลน์กำลังจะมีผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะเมื่อกี้ก็บนเวทีก็ได้คุยกันแล้วครับเพราะว่าเพจสมปองนครไทยสงฆ์เราก็ก็ก็จะเน้นตรงนี้ครับผมก็ว่าเผื่อจะได้มีโอกาสลองมาใช้ Feels ด้วยน่าจะดีครับ
ยินดีค่ะ
ถ้ามีโอกาสครับผมเพราะว่าผมธุรกิจผมก็ใหม่ๆอยู่ฮะว่าช่องทางไหนที่ที่จะเข้าถึงประชาชนได้อะไรได้ผมว่าแล้วยิ่งเป็นสัญชาติไทยด้วยของไทยด้วยอย่างเงี้ยก็ก็น่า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 ลองน่าสนใจ น่ามีส่วนร่วมเพราะว่าเห็นว่ามีรายได้ด้วยใช่ไหมสำหรับคนที่เข้ามา
ใช่ค่ะก็ตอนนี้นะคะอยู่ในฐานะศูนย์บริการของเรานะคะศูนย์บริการก็มีหน้าที่ให้บริการกับผู้บริโภคหรือว่าลูกค้านะคะผู้ใช้งานดังนั้นใครที่เป็นศูนย์บริการก็จะมีรายได้นะคะถ้าในฐานะผู้บริโภคคุณก็ได้ทางเลือกใหม่ นะคะทางเลือกใหม่แล้วก็ได้สนับสนุนธุรกิจของคนไทยค่ะค่ะสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเรานะคะเราให้บริการบนโครงข่ายของบมจ.โทรคมนาคมแห่งชาติซึ่งเสาสัญญาณทั้งหมดนะคะที่เราใช้บริการอยู่ของสัญญาณ Feels ก็คือ เอ็น ที ที่นี่แหละค่ะเราเป็นคู่สัญญากับทาง เอ็น ที ค่ะครอบคลุมทั่วประเทศที่มีเสาสัญญาณค่ะนะคะตาม โปรโมทของ เอ็น ที เลยก็มีเสาสัญญาณมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน สถานี ซึ่งถือว่ามากที่สุดในปัจจุบัน
เพราะผมสนใจตรงที่ว่าถ้าไปภูเขาไปน้ำตกไปอะไรที่เราจะไลฟ์ได้อะไรเงี้ยถ้ามันเอื้อตรงนี้ผมว่าจะมีเมื่อกี้ได้คุยกับบอสเตก็รู้สึกว่าถ้าเราเน้นตรงนี้ได้เด่นๆชัดๆขึ้นมันก็จะเป็นจุดขายว่าทำไมต้องมาใช้ Feels อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ เราบริษัทเราเปิดมา ห้า ปีแล้ว เป็นครั้งแรกที่เราจัดเปิดธุรกิจนะคะ ที่เป็นสัญญาณของคนไทย และเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มใหม่ของคนไทยนะคะ ระบบของ Feels เป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตั้งแต่การลงทะเบียนเติมเงินนะคะ ซื้อโปรโมชั่นต่างๆ เป็นออนไลน์ทั้งหมดค่ะ แล้วก็เมืองปันสุขนะคะ เป็นเมืองแห่งโอกาส เมืองเสมือนที่ทุกคนสามารถมาสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ได้กับเราค่ะ
ครับแล้วก็เห็นว่าจะไปทำสังคมนะก็เมืองปันสุขด้วยเมืองไฉไลด้วยที่ว่า
ใช่ค่ะ
ควบคู่กันไปผมชอบตรงนี้ที่ว่าก็เหมือนที่พูดบนเวทีว่ารวยแล้วได้ช่วยคน
ค่ะ ค่ะ
นะได้ปันสุขได้ปัน รายได้ให้กับคนไทยด้วยอันนี้น่าน่าน่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งของเรา ซี เอส อาร์ ก็คือมีมูลนิธิซิมปันบุญนะคะของพวกเรา แล้วตัวแทนทั้งหมดในประเทศไทยนะคะ ท่านสามารถร่วมกลุ่มเครดิตยูเนียนครอบครัวเมืองปันสุขได้นะคะ โดยการเก็บออม และมีสวัสดิการนะคะ มีสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของเราเองด้วยนะคะ ดังนั้นอยู่กับเราท่านมีอาชีพ ท่านมีงาน ท่านมีอนาคต แล้วก็ท่านอยู่กับเราไปยาวๆค่ะ